ครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนมวยทุกท่านนะครับ เอฟ ซี แฟนมวย เอฟ ซี แฟนไก่ชนทุกท่านนะครับ เจอกับบ่าวกันวชิรวิทย์นะครับ เจอกันกับบ่าวกันวชิรวิทย์เนาะ ในคลิปคลิปหนึ่งเนาะ คลิปคลิปหนึ่งหลังเกม หลังเกมคู่หยุดโลกนะครับ หลังเกมคู่หยุดโลกเนาะ คู่หยุดโลกระหว่างซุปเปอร์เล็กกับ hagerty นะครับ ในความคิดเห็นของบ่าวกันนะ ส่วนตัวของบ่าวกันนะครับ คู่นี้จบเร็วมาก สามสิบ กว่าวินาทีนะ ประมาณ สามสิบหก สามสิบเจ็ด วินาทีนะจบเร็วมากครับ คุยหลังเกมเนาะ ใน ในการที่เป็น คนวงการมวยอีกคนหนึ่งนะครับ เนาะ เจอกับ hagerty คือเขาพยายามแก้เกมมาดีมากนะ ซุปเปอร์เล็กก็ แก้ทางมวยมาดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ไม่ว่าจะชุดที่ขึ้นชกนะครับ กางเกงนะ กางเกงที่ขึ้นชก สังเกตดูกางเกงกางเกงมวยของแฮก hagerty ไหมครับ กางเกงมวยของแฮก hagerty นะเขาจะวางสร้อยอยู่แถบข้างของกางเกง แถบข้างของกางเกง ทั้งสองข้างใช่ไหมที่เป็นเป็นสร้อยเป็นเส้นอ่ะที่มันสามารถใส่หรือสะบัดได้ นั่นคือการแก้เกม การเตะขานะครับ เทคนิคการแก้เกมเทคนิคการแก้เกม การเตะขาของ hagerty และทีมโค้ชนะครับ ทีมโค้ชนะที่ที่เขาวางเกมมาเนาะ <laughs> ออกเสียงผิดนิดนึงก็ขออนุญาตด้วยนะครับ เนาะขออภัยด้วยเนาะนี่คือการแก้เกมบนเวทีนะครับ เทคนิคการ การ โดนเตะขาไม่ให้โดนเตะขาก็คือใช้กางเกงที่มีใส่ใส่ แบบเส้นสร้อยหรือเส้นอะไรนะครับ เพราะว่าเป้าสายตาของคนเรามันจะลายมันลายตา พอมันใส่ยิบยับยิบยับมันก็จะลายตานะครับ <laughs> แต่แต่เกมของซูเปอร์เล็กพร้อมบวกนะ เพราะว่าก่อนก่อนขึ้นชกก่อนวันชกซูเปอร์เล็กบอกว่าจะจะจะเห็นชุบซูเปอร์เล็กใน ในลุคใหม่นะลุคใหม่ที่เขาพร้อมบวกนะครับ ก็ดีครับก็ดีแบบว่า เตรียมตัวมาเพื่อสร้างสีสันให้วงการมวย เตรียมตัวมาเพื่อ เพื่อสร้างความประทับใจให้แฟนมวยนะ แต่มันจบเร็วเกิน <laughs> จบเร็วเกิน บางคอมเมนต์บางนั่นก็บอกว่าซูเปอร์ไอ hagerty นี่ใจน้อยเกินไม่ใช่นะครับ การที่โดน โดนหูหรือขมับนะครับโดนหูหรือขมับส่วนนี้มันเป็นส่วนประสาทนะ ซุปไอแฮกเกอร์ตี้ก็คงบอกว่า มึงลองมาโดนดูเองลองลองโดนเองดินะครับลอง โดนเองดินะครับศอกไม่ใช่ธรรมดานะ แรงปะทะสองแรงบวกก็เหมือนรถรถวิ่งชนกันนะครับ สองแรงบวกนะ เนาะ มันก็จะมึนตึ๊บ มืดตึ๊บไปเลยนะครับเนาะดับวูบไปเลยเหมือนไฟที่ดับวูบไปเลยนะครับ เนาะโอกาสที่ โอกาสที่จะตั้งสติกลับมาหนึ่งถึงสิบนี่มันยังน้อยนะครับเนาะ <laughs> ประมาณนับสักสามสิบอะ ถึงจะลุกได้นะครับเนาะเพราะว่าสองแรงบวกไงสองแรงบวกตุ่ม สองแรงบวกปะทะกันนะครับ ต่างคนต่างวางเกมมาดีมากครับเนาะอย่างแฮกแฮกเกอร์ตี้ทำการบ้านดีครับ คือเบากัน การวิเคราะห์หรือความคิดของเบากันเนาะเบากันว่าการวิเคราะห์หรือความคิดของเบากันคิดไม่ผิดนะครับเกี่ยวกับกางเกงมวยที่แฮกเกอร์ตี้สวมขึ้นไปนะครับคือป้องกันการเตะขาได้ แล้วก็ ป้องกันการเตะขาได้แล้วก็ สามารถ ทำให้คู่ต่อสู้ตาลายได้นะครับนั่นคือเทคนิค เล็กๆน้อยๆของทีมโค้ชของแฮกเกอร์ตี้นะครับแต่ระวังล่างโดนบนนะครับเพราะว่ามวยไทยแค่วินาทีเดียวคุณสามารถหลับได้นั่นคือศิลปะที่อันตรายและร้ายแรงที่สุด คือมวยไทยครับศอกครับเนาะแก้ทางมวยหมัดได้ดีมาก หลายคลิปนะที่บ่าวกันวชิรวิทย์ เคยพูดเรื่องการแก้ทางมวยหมัดแก้ยังไงครับวันนี้ซูเปอร์เล็กทำได้ผลครับผมเนาะทำได้ผมผลพิษศอกร้ายกาจมากครับ ฝรั่งกลัวสุดคือศอกนะครับศอกเปิดศอกล่างศอกงัด เนาะศอกกระทุ้งทำได้หมดอยู่ที่โอกาสและวินาทีนะครับซูเปอร์เล็กก้มหลบหมัดปั๊บแล้วก็บวกศอกนะ เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าแฮกเกอร์ตี้ยังไงก็ต่อยหมัดขวา เกมเปิดครั้งแรกนะครับ ซูเปอร์เล็กโดนหมัดของแฮกเกอร์ตี้ถอยกูดเลยไหมครับแล้วเขาก็ หาวิธีบวก นี่ถูกต้องในการแก้เกมบนเวทีที่ชาญฉลาดของซูเปอร์เล็กต้องยกนิ้วให้ครับนะครับวันนี้บ่าวกันก็นำเสนอหลังเกมประมาณนี้นะครับสวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามฝากช่องเล็กๆด้วยนะครับไปด้วยกันครับ กันยอผู้หญิงปอปาการันนะครับไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ